สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ เป็นสาระของเศรษฐศาสตร์ค่ะ เรื่องสินค้าและบริการค่ะ ทรัพยากรที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ ทรัพยากรในการผลิตหมายถึง สิ่งที่มนุษย์นำมาใช้ในการผลิตสินค้า แบ่งออกเป็น 4 ประเภทค่ะ มีทุน ที่ดิน แรงงาน และผู้ประกอบการค่ะ ทรัพยากรที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ ที่ใช้ในครอบครัว สินค้าและบริการที่เราจำเป็นที่ใช้ในครอบครัวมีหลายประเภท ถ้าแบ่งออกประโยชน์ของสินค้าอาจแบ่งเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก อย่างเช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตู้เสื้อผ้า หรือสินค้าที่ทำความสะอาดร่างกาย อย่างเช่นสบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม นะคะเด็กๆ สินค้าเหล่านี้เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ การผลิตสินค้าทุกชนิดต้องใช้ทรัพยากรในการผลิตค่ะ อย่างเช่น ต้องมีทุน มีที่ดิน มีแรงงาน ผู้ประกอบการนะคะ ทรัพยากรที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้า ในโรงเรียนมีการนำสินค้าจำหน่ายให้กับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้เลือกตามความต้องการ สินค้าแต่ละสินค้ามาจากทรัพยากรที่แตกต่างกันไป อย่างเช่น การผลิตดินสอ ทรัพยากรที่ใช้ก็ต้องมีทุน ที่ดิน แรงงานผู้ประกอบการเช่นกันค่ะ อันนี้เป็นการประดิษฐ์กระดาษก็เช่นกันค่ะ ต้องมีทุนที่ดินแรงงานผู้ประกอบการในการผลิตสินค้านะคะเด็กๆ ผลของการใช้ทรัพยากรในการผลิตที่หลากหลาย ในการผลิตสินค้าและบริการผู้ผลิตสามารถเลือกใช้วัตถุหลากหลาย เช่นตู้เตียงเก้าอี้ไม้กวาดนะคะ การใช้ทรัพยากรที่หลากหลายในการผลิตมีประโยชน์ สินค้ามีหลากหลายชนิดให้เลือก เมื่อนำทรัพยากรบางชนิดที่เกิดการขาดแคลน ทำให้สินค้ามีราคาสูง 3 สินค้ามีหลากหลายราคาขึ้นอยู่กับทรัพยากรและกระบวนการผลิต ดังนั้นเราจึงเลือกใช้ทรัพยากรราคาไม่แพง แต่มีคุณภาพและเหมาะสมนะคะ อย่างเช่นเก้าอี้ทำจากหิน เก้าอี้ทำจากไม้ เก้าอี้ทำจากพลาสติก แล้วแต่เราจะเลือกเลยค่ะ เด็กๆคะ ต่อไปคุณครูอยากทดสอบบทเรียนของเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้เรียน จบแล้ว ข้อ 1ค่ะ ข้อใดเป็นทรัพยากรธรรมชาติ มี 1 ต้นไม้ 2 พลาสติก 3 เครื่องจักร ตอบข้อ 1 ต้นไม้นะคะเด็กๆ เพราะว่าต้นไม้เป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนข้อ 2 กับข้อ 3 เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 2 ค่ะ สินค้าใดที่ผลิตจากดิน 1 ดินสอ 2 รองเท้า 3 กระถางต้นไม้ ข้อที่ 3 ค่ะ กระถางต้นไม้ค่ะ ที่ผลิตจากดินนะคะ ข้อต่อไปค่ะ สินค้าใดที่ใช้ไม้เป็นส่วนประกอบ กระดานค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 4 บริการใดต้องใช้น้ำมันหรือทรัพยากรที่สำคัญ 1. บริการรถเข็น 2. บริการสามล้อ 3. บริการรถประจำทาง บริการรถประจำทางนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 5 ถ้านักเรียนต้องการเลี้ยงปลาไว้ขาย ข้อใดไม่ใช่ทรัพยากรในการผลิต ตอบค่ะ ปุ๋ยค่ะ เพราะว่าปุ๋ยใช้สำหรับในการเพาะปลูก ไม่ใช่ทรัพยากรที่ใช้เลี้ยงปลาค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอฝากแบบทดสอบไว้แค่ 5 ข้อนะคะ หากนักเรียนยังไม่เข้าใจเนื้อหาหรือคุณครูสอนไวไป ให้เด็กๆนำหนังสือวิชาสังคมออกมาเรียนควบคู่กับคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะเด็กๆ